วิญญาณที่เป็นสัมภเวสีไม่กินอาหารส่งอาหารส่งอะไรไปแล้วก็ส่งไปให้ทำทาน แล้วมาเรียกเพี้ยนไปว่าทำบุญอุทิศส่วนบุญอุทิศส่วนทานนี่แหละเอาไปให้ผู้ตายไปให้ผู้ตายมันเป็นฝันลมๆแรงๆเพ้อๆไม่มีไป คนชอบบอกว่าปู่ย่าตาปู่ตาย่ายายอะไรก็แล้วแต่ชอบตายไปแล้วก็เอาประทอนนี่แหละมาทำ ปรุงอย่างดีเลยไปทำทาน ทานให้พระให้เจ้าหรือว่าจะให้อะไรใครก็แล้วแต่แล้วก็ขออุทิศส่วนนี้ไปถึงผู้ตาย ไม่มีทางได้ไม่มีทางไป แม้แต่ทางวัตถุมันก็อยู่ในท้องคนกินอยู่ตรงนี้ให้พระไปถวายพระพระก็ฉันอยู่ในท้องพรุ่งนี้ออกจากท้องเป็นอุจจาระไปส่วนเหลือส่วนที่มันเอาธาตุเข้าไปเลี้ยงร่างกายได้มันก็เอาไป เท่านั้น
เสียงพร่ำย้ำเตือนก้องในหัวใจ เสียงนั้นเป็นเสียงผู้ใด ใช่ใครคือเสียงของพ่อ ท่านพร่ำสั่งสอนเหนื่อยอ่อนไม่เคยระย่อท่านเติมแต่งสืบสานสร้างต่อ ก่องานพระศาสนา ลูกคิดคำหนึ่งซึ่งในเสียงธรรม ชัดเจนอยู่ทุกถ้อยคำมืดดำกลับขาวเจิดจ้า ดวงจิตสดใส ซึ่งในพระคุณล้นค่าลูกจะเพิ่มจากค่าปัญญา อีกทั้งศรัทธา สับแท้ ถ้อยคำที่พ่อย้ำเตือน คงจะไม่เลือนไม่ลืมคำสอนพ่อแน่ ทุกเช้าทุกค่ำ ตอกย้ำจำใส่ดวงแด ลูกจดจำเอาไว้แน่วแน่ ไม่ผันแปรชั่วกาลนาน แปดสิบเก้าปี พอท่านลูกกตัญญู สำนึกถึงพระคุณครู ผู้เป็นเสมือนพ่อบ้าน ลูกขอปฏิบัติตามที่พ่อสอนไว้ มานาน จนลูกก้าวสู่พระนิพพาน เบิกบานกว่าร้อยร้อยปี
พอพวกเราถึงชัดเจนเออมันจนดีแล้ว มันไม่ไปเบียดเบียนใครมันไม่ไปช่วย ทำทุกข์ทำร้อน มันมีแต่ทำให้เกิดความ สงบสว่างอะไร อันนี้ยากเลย ไปนอนดีกว่า
เราทำได้กันนี้ฮะ